เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังโค้ดซับซ้อนบนหน้าจอเนี่ยคำว่าแฮกเกอร์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ จริง ๆ แล้วเขาเป็นใครกันแน่ อืม ส่วนใหญ่ก็คงจะนึกถึงภาพด้านมืดๆ ใช่ไหมครับ แต่ในโลกดิจิทัลที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด ยังมีแฮกเกอร์อีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ทำงานเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ให้กับพวกเราทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของ ethical hacking กันครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงฝั่งฮีโร่เนี่ย เรามาลองสำรวจภาพจำในหัวของคนส่วนใหญ่กันก่อนดีกว่าว่า พอได้ยินคำว่าแฮกเกอร์ปุ๊บเนี่ย เรานึกถึงอะไรกัน ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามกันสักครู่นะครับ พอได้ยินคำว่าแฮกเกอร์ ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาคืออะไร เป็นคนใส่ hood ในห้องมืดๆหรือเปล่า แล้วเขากำลังทำอะไรอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นนะครับ ใช่เลยครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพของคนลึกลับในห้องมืดๆ นั่งอยู่หน้าจอที่เต็มไปด้วยโค้ดสีเขียวๆ กำลังทำอะไรบางอย่างที่มันผิดกฎหมาย ซึ่งภาพจำเนี่ยก็ไม่ได้ผิดไปซะทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นแค่เหรียญด้านเดียวเท่านั้นเอง แล้วอีกด้านล่ะครับ เป็นยังไง และนี่แหละครับ คือเหรียญอีกด้านที่เรากำลังจะพูดถึงกัน ด้านสว่างของโลกแห่งการแฮก ที่มีกลุ่มคนที่ใช้ทักษะเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่เป้าหมายของเขาเนี่ยตรงกันข้ามเลย คือเพื่อปกป้องพวกเราทุกคนครับ คือในวงการนี้เขาจะแบ่งแฮกเกอร์เป็น สอง ขั้วเลยครับ ชัดๆ เหมือนขาวกับดำเลย ฝั่ง Black Hat หรือสายมืดเนี่ยก็คือฝั่งที่เราคุ้นเคยกันดีในหนัง เป้าหมายคือหาประโยชน์ส่วนตัวทำเพื่อเงินเพื่อก่อกวน ผิดกฎหมายเต็มๆเลย แต่ฝั่ง White Hat หรือ Ethical Hacker เนี่ยคือขั้วตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงครับ คนกลุ่มนี้เขาได้รับอนุญาตนะครับ ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องเลยให้ทำสิ่งเดียวกันเป๊ะๆ นั่นก็คือการเจาะระบบ แต่เป้าหมายของเขาคือเพื่อค้นหาจุดอ่อน แล้วก็ป้องกันมันก่อนที่ Black Hat จะมาเจอ ถ้าจะให้นิยามแบบเป็นทางการหน่อยนะครับ มันก็คือการแฮกอย่างมีจริยธรรม แต่ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ มันเหมือนกับเราจ้างสุดยอดโจรมาลองงัดบ้านตัวเองนั่นแหละครับ เพื่อจะดูว่าประตูหน้าต่างตรงไหนมันไม่แข็งแรงพอ เราจะได้ซ่อมมันก่อนที่โจรตัวจริงจะมา แล้วภารกิจหลักๆ ของคนกลุ่มนี้คืออะไรอะคำตอบสั้นๆ ง่ายๆ เลยก็คือคิดให้เหมือนอาชญากรครับ คือเขาต้องสวมบทบาทเป็นคนร้าย คิดเหมือนคนร้ายทุกอย่าง เพื่อที่จะได้หาเจอทุกๆ จุดอ่อนที่มันซ่อนอยู่ในระบบของเรา มันก็เหมือนกับว่าธนาคารไปจ้างช่างทำกุญแจที่เก่งที่สุดในโลกมาลองสะเดาะตู้เซฟของตัวเองนั่นแหละครับ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่เพื่อจะขโมยของ แต่เพื่อที่จะหาให้เจอว่ามีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง จะได้รู้ว่าต้องเสิร์ฟตรงไหนก่อนที่จะเจอของจริงบุกเข้ามา ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญของงานนี้ก็คือ ต้องคิดให้เหมือนศัตรู คือต้องจำลองการโจมตีทุกรูปแบบเท่าที่จะนึกออกเลย ที่แฮกเกอร์ตัวจริงอาจจะใช้ เพื่อเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้ว กระบวนการทำงานจริง ๆ ของเขาเป็นยังไง เริ่มจากตรงไหน มาดูกันดีกว่าครับว่าเบื้องหลังการแฮ็กอย่างมีจริยธรรมเนี่ยเขามีขั้นตอนอะไรกันบ้าง จริง ๆ แล้วกระบวนการของเขาเนี่ยเป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ เริ่มจาก หนึ่ง reconnaissance หรือการสอดแนม ก็คือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายให้ได้มากที่สุด เหมือนการวางแผนก่อนเข้าตีเลยครับ จากนั้น สอง scanning คือการใช้เครื่องมือต่างๆ สแกนหาช่องโหว่ เหมือนเราเดินตรวจรอบๆ บ้านดูว่ามีหน้าต่างบานไหนไม่ได้ล็อก พอเจอจุดที่น่าสนใจปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สาม exploitation คือลงมือเจาะเข้าไปจริง ๆ เลย เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยช่องโหว่นี้มันอันตรายจริงนะ และสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยคือ สี่ reporting หรือการทำรายงานสรุปทุกอย่างที่เจอ พร้อมกับคำแนะนำในการแก้ไข เพื่อให้องค์กรเนี่ยเอาไปจัดการอุดรูรั่วให้เรียบร้อยครับ และทำไมเรื่องทั้งหมดนี้มันถึงสำคัญกับพวกเรามาก โดยเฉพาะในยุคนี้ มาดูกันครับว่าทำไมบทบาทของคนกลุ่มนี้ถึงขาดไปไม่ได้เลยในโลกดิจิทัล ลองดูตัวเลขนี้สิครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัดส่วนของธุรกิจขนาดเล็กนะครับที่เคยตกเป็นเป้าของการโจมตีทางไซเบอร์ ไม่ใช่แค่บริษัทใหญ่ ๆ อีกต่อไปแล้ว เห็นไหมครับว่าภัยคุกคามมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดว่าเยอะเลย และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องการผู้พิทักษ์ บทบาทของพวกเขาเลยสำคัญมากๆครับ คือมันเริ่มตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวเลยนะ การปกป้องข้อมูลส่วนตัวของพวกเราทุกคนในแอปต่างๆ ขยับไปที่ภาพใหญ่ขึ้น ก็คือการรักษาความปลอดภัยให้บริษัทที่เราทำงาน หรือบริการที่เราใช้ ช่วยป้องกันความเสียหายทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญแบบสุดๆ เลยก็คือ การปกป้องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ อย่างระบบไฟฟ้า ประปา หรือการสื่อสาร ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้พวกเราทุกคนใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลได้แบบมั่นใจและปลอดภัยที่สุดนั่นเองครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมด ตั้งแต่ตู้เย็นไปจนถึงรถยนต์ ภัยคุกคามมันก็มาจากทุกที่ได้เหมือนกัน แล้วมันก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าซะด้วยคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือ แล้วใครล่ะครับ คือผู้พิทักษ์ด่านหน้าที่คอยปกป้องโลกดิจิทัลของเราอยู่ บางทีคำตอบก็อาจจะเป็นเหล่าแฮกเกอร์สายสว่างกลุ่มนี้นี่แหละครับ คนที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของเขาเลยด้วยซ้ำ